สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันหยุดตอนเย็นๆแบบนี้ก็คือช่วงเวลาของนัดกับหมอ OnTour นะคะวันนี้มาทัวร์กันที่โรงพยาบาลกรุงเทพและใหม่ณัฐลอยกับ
ครับ ผมวิรยุทธ์ยิ่งยวดนะฮะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ไปเดินขึ้นบันไดมา
ทำไม
ไม่น่าเชื่อนะสองสามขั้นเอง
ตกเหรอ
ปวดเข่า
ปวดเข่า
อายอายยังเอ๊ะเราก็รู้สึกเอ๊ะยังเราก็ยังวัยรุ่นอยู่นะพี่ใหม่
เดี๋ยวคุณ
ฮะ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอะเขามีบันไดเลื่อน
ฮะ
ไปขึ้นบันไดทำไมจริงเหรอ
เอามีบันไดเลื่อนด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นบันไดก็เลยเดินขึ้นไป
<laughs> สมน้ำหน้า
ปวดเข่า
แกไงแก
อายุยางสามสิบต้นต้นไม่น่าเชื่อนะต้นไหนเออต้นไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออตอนแรกคิดว่าจะเป็นเฉพาะคนมีอายุ
ต้นไหน ก็เขามีอายุแล้วคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
โอเค แต่ไม่น่าเชื่อว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะขนาดนี้ไงใช่ไหมเออ
นี่เหรอมันปวดแบบไหนมันปวดแบบไงเสียวอ๋อเหรอ
มันแป๊บแป๊บมันแป๊บแป๊บเดินแล้วมันเหมือนเหมือนกระดูกมันไม่ลงล็อกยังไงไม่รู้อะไรประมาณนี้นะเออ
เนี่ยเป็นเรื่องของพวกข้อนะคะอักเสบข้อหัวเข่าอักเสบหรือว่ามีอะไรพวกเขาเรียกลูกสะบ้าอะไรที่มันมีน้ำเอ็นอะไรอะไรอยู่ข้างในที่มัน
ครับ อ่า อืมเอ็นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
support หัวเข่าอยู่อะมันมีปัญหานะคะแล้วจริงๆโรคเนี้ยพวกไขข้ออักเสบหรือว่าอะไรอักเสบต่างๆเนี่ยแต่ก่อนเราจะคิดว่านี่คือโรคของคนแก่ใช่ไหมคือเมื่อมีอายุเนี่ยบางทีก็หลังก็จะโค้งงอ
เออครับ ครับ ใช่โอ้โห
นะแล้วก็จะปวดตามข้อซึ่งมันจริงๆนะคือร่างกายคนเราอะเมื่อมัน
ฮะ
มีอายุมากๆขึ้นทุกสิ่งอย่างอะค่ะมันก็จะเสื่อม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 ลงไปอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย
ไม่คือบางทีเราไม่ยอมรับสภาพเราไงเราคิดว่าเราใจได้ใช่ไหมแต่ร่างกายไม่ไหวแต่เขาบอกว่าโรคนี้ถ้าหากว่าปล่อยไปนานๆแล้วก็ไม่รักษาเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
ยังไหวยังไหว จริงเหรอฟังแล้วน่ากลัว
ผมไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อนะฮะมีวิธีการฝังเข็ม
ก็ใช่ก็คือเขาบอกว่าการฝังเข็มเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วย
อืม ครับ
แก้ไขรักษาเรื่องของการอาการเข่าเสื่อมนะคะอาการไขข้อเจ็บตามข้อต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันเห็นบอกว่า
อ่า อืมอืมอืม
มันจะเข้าไปทำให้ ระบบเลือดลม
มันดีขึ้น
ในร่างกายของเราเนี่ยมันไหลดีคือวนเวียนคือว่ามีมันมีอะไรคั่งเลือดมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกการฝังเข็มมันช่วยได้
เหรอ เออเออเออ คนไม่น่าเชื่อนะฝังเข็มลงไปจะทำให้ลงเลือดนะ
ค่ะ ถูกลมปราณไง
แต่ไม่เชื่อ ยังไงวันนี้เราจะมีมาให้ชมกันนะครับ
ใช
ว่าการฝังเข็มทำให้ข้อเข่าข้อนู่นนี่หายดีเป็นอย่างไรกันบ้าง
่ แล้วมี
ทำ เรื่องของเออนะฮะ
สกู๊ปก่อน อ่าก่อนจะเข้าไปสู่ช่วงของการฝังเข็มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไขข้ออักเสบต่างๆวันนี้มีสกู๊ปเรื่องราวเกี่ยวกับของการฝังเข็มมาฝากคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าการฝังเข็มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการรักษาที่แบบ ยาวนานมีอายุมีประวัติที่ที่ยาวนานอ่ะเป็นพันๆปีพี่ใหม่เชื่อว่าอย่างนั้น
ถูก ครับ พี่ใหม่ก็เคยแล้วที่เราไปทำเทปหน้า
ค่ะ
หน้าเด้งอะไรนะฮะ
ใช่
แล้วผมก็
สวยไหมอ่ะ
ผมก็ทำแก้เครียดฝังคงฝังเข็มมาแล้วนะฮะหลายหลายเทปเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าประวัติความเป็นมาของการฝังเข็มเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
อ่า เชิญค่ะ
ประวัติความเป็นมาของการฝังเข็มรักษาผู้ป่วย สามารถสืบเสาะกลับไปยังอดีตได้ตั้งแต่ครั้งสมัยยุคหินใหม่ New Stone Age ราว แปดพัน ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชเลยค่ะ มีหลักฐานเชื่อได้ว่า มนุษย์รู้จักการฝังเข็มมาก่อนที่จะรู้จักการนำสมุนไพรมาใช้รักษาโรคซะอีก มีการค้นพบเข็มหินที่ใช้ในการฝังเข็มในสุสานโบราณแถบมองโกเลียใน และในเมืองยูนาน พบเข็มหินสามชนิดที่มีความคมต่างๆกัน ทั้งชนิดที่คมมาก ใช้ในการเจาะเอาหนองออก จนถึงแบบไม่คม ซึ่งใช้ในการรักษาแบบกัวซา หรือ skinning scraping และจากนั้นก็มีการค้นพบเข็มที่ทำมาจากกระดูกและไม้ไผ่ ส่วนเข็มโลหะถูกค้นพบในยุคทองสำริดในระหว่างยุคเซีย สองพันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตศักราช และยุคชาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช ในยุคนั้นเข็มทำมาจากสำริด หลังจากนั้นก็มีการนำเอาทองและเงินมาทำเป็นเข็ม ต่อมาในราว ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช มีการนำเอาหยกมาทำเป็นเข็ม และในราวช่วง สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เข็มเหล็กกล้าจึงเริ่มเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในราวปีคศสองร้อย จุดฝังเข็มทั้ง สามร้อยสี่สิบเก้า จุด ก็ได้ถูกบันทึกในตำราแล้ว ทางเดินของเส้นลมปราณก็ถูกบันทึกเช่นเดียวกัน รวมเวลากว่าจะพัฒนาเป็นความรู้ ทฤษฎีเส้นลมปราณ รวมจุดฝังเข็มด้วย ได้ใช้เวลาไปประมาณ แปดพัน ปีเลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงฮะนะฝังเข็มเราก็เห็นกันมาตั้งนานแต่ไม่รู้นะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ชอบมากเลยอะทำเรื่องกับระบบหยินหยางในร่างกายอะไรแบบนี้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาใช้การฝังเข็มนะคะรักษาอาการพวกไขข้ออักเสบต่างๆนะคะซึ่งเป็นกันเยอะช่วงนี้เป็นกันเยอะจริงๆค่ะ
ครับ อืม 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 ครับ นะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ
เราเคยเห็นอยู่แล้วนะครับคุณหมอก็ฝังกันจุ๊บจับหูเนาะจุ๊บ
เร็วเร็วแล้วไม่เจ็บ
แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับปุ๊บอาจจะไม่แต่ก็ไม่มีเลือดด้วยนะ
ไม่เจ็บ ไม่มี
นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนครับ
นี่
โอเค
แล้วมันมีสมมติว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะเริ่มเป็นเป็นโรคข้ออักเสบต่างๆแล้วมันจะมีอะไรบอกเราไหมคะมีสัญญาณมีไซน์บอกเราไหมว่าเอ๊ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ชักเดินเดินอย่างที่คุณตั้มพูดว่าแป๊บแป๊บปวด
อา
อืม
มาหรือว่า
ครับ
ครับ
มีอะไรบอกเราไหมคะว่าเราจะกำลังจะเป็นโรคนี้แหละ
ครับ อย่างของเราเนี่ยถ้ามีบางอย่างเตือนเราแล้วควรจะปรึกษาหมออยู่แล้ว
ครับ อืม
ช่วยใหญ่ปงชื่อว่ามีปัญหาอย่างเมื่อกี้เราถามผมมีการแป๊ะๆเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่านะร่างกายเราเกิดบางอย่างผิดสังเกต